รัตนา ว่ายังไง ไม่ใช่ละ คอง ว่ายังไง คอง ว่ายังไง รัตนา
ว่ายังไง
คอง
จะพูดอะไรก็มึงพูดมาสิ
ตก
ตกลงฉันชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อรัตนาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ชื่ออะไรอะ
ชื่อคอง
คองเหรอ คองแห่ง
คอง
คองแห่ง
สเกลกวยแก้น มาชมธรรมชาติ
ธรรมชาติ ธรรมชาติดีไหมอะ
ดี
ดีมาก มองไปก็เจอธรรมชาติ และธรรมชาติ แล้วก็ไม่เจอ ไม่เจอสาวเลยอะ
ฮึ่ม
<laughs>
เนี่ย
ไม่เจอคองตัวเมียเลยอะ อยากเจอไหมอะ
ของที่แบบมีกล้ามใหญ่ขนาดนี้น่าจะสืบพันธุ์ได้ละ
สืบพันธุ์เหรอ มีกล้ามใหญ่
กล้ามใหญ่
คองต้องการจะสืบพันธุ์แล้วอะ ไหนมองหาดูสิ
แต่ยัง แต่ยังหาไม่เจอสิ
คองก็เลยต้องเหงาอยู่ในป่าต่อไป